ฉลาดอย่าเพิ่งแกะนะ ใส่ลูกก่อน
ไม่มีแบตเตอรี่หมดแล้ว
เอาสิ ไปหน่อยสั่งปลาทอดนะคะ ปลาทอดส้มตำปลาทอด
อ่า
ตำนัวๆปลาทอดเลย นี่ค่ะเนี่ยค่ะ อยูใส่กับมีกินเด้อกระติบข้าวเหนียวเนี่ย ของแท้ต้องแบบนี้ด้วยนะ <laughs> ปากแหว่งๆ <laughs> เพราะมันจกบ่อย <laughs> ของแท้ ยังมีกับข้าวอยู่นะจ๊ะ
กินก่อน
กินมือนะกินมือได้ไหม
กินมือ
นี่มากินช้อนส้อมช้อนแหกเนี่ย
ก็บอกอยู่เนี่ย ว่าจะกินมืออ่ะ เกรงใจ
กินมือรวด นะจ๊ะ มันจังสีอีสานแท้แน่นอน
พี่น้อยอย่าเอาข้าวเหนียวไป
ให้แค่เนียนบ่กินแล้วไปเลี้ยงน้อง
เออกินแค่นั้นแหละอย่ากินเยอะเดี๋ยวโต แปลกเนาะคือเป็นมนุษย์นี่เนาะตอนเป็นเด็กพ่อแม่แบบกินเยอะๆนะลูกจะได้โตไวๆ
ตอนนี้เขาบอกอย่ากินเยอะมันจะอ้วน
ไม่อยาก ตอนนี้อยากกินเยอะน้ำหนักขึ้น
ตอนนี้อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวอ้วน
นี่น้ำจิ้มเขา เดี๋ยวนะ
มออือมือเลยนะ
มอมือเลย
อืมอร่อยกว่าปลาทอดเขารสชาติ
เชื่อสิบอกว่า
นายบอกปลาลาพิษ
ปลาราดปลาทอดส้มตำ ดีแล้วไม่ราดมาเอานี้ดีกว่า
อืมใช่มันนิ่ม
พลังงานมึงเห็นยังกันวะ
เขากินประจำ เราก็เลยได้ ขยันเนาะเมื่อคืนก็ทำงานดึกๆดึกๆถึงเช้ามาทำทุกวัน
ใคร
บ้านนี้แหละ
7 วันเลยนะเนี่ย
อืม
ไม่ได้หยุดด้วย
ใช่
มันร้อนอ่ะปลาน่ะ
ฮะ
ปลาร้อนเว้ย สาวไม่ถนัด
พี่ก็ไปเอาน้ำแข็งใส่จะได้เย็น
คิดถึงกินอะไรก็กินอะไรกินย่างไอแอนไหม
<laughs> ย่าหมูเหรอ ถามพี่แจง
กินปลาแล้วไม่อิ่มเอาหมูไปย่างอ่ะ
เออถามเลยมีหมูไหมหมูย่าง
นี่ไงนี่ไง ฮอตพอตมันมีแต่วันศุกร์กับเสาร์
หืม อะไรนะ
ฝรั่งเขาอยากกินพวกเนื้อย่าง มาไม่ถูกวันนะ
ทำเป็นด้วยเหรอย่างเป็นเหรอ กินเป็นเหรอ
เดี๋ยวเราก็ได้กินละร้านจีนจะเปิดละ
นี่ ต้องเข้าซิสเต็มนั่นเหรอ
เออ180ต่อหัวเบียร์หนึ่งขวด
เขาให้เลยอยู่เลยเฮนอ่ะ ฮะ พี่
ร้านอาหารเนาะ
แต่มันอยู่อพาร์ตเมนต์ไง
ในบ้านเนาะไม่ใช่ข้างนอก
ก็ใช่ไง อันนี้เขาไม่มีตึกข้างบนไง
มันเกี่ยวอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ แอนจะบอกพี่ติ๋มอยู่ว่าจะเผาร้าน พี่ติ๋มบอกให้กูย้ายออกก่อน
บอกก่อนแล้วล่วงหน้า
ถ้าขายไม่ได้มันจะขึ้นเมนูทำไมมันลงเมนูแล้ว มันก็จะเปิดแล้วด้วย
ก็คงขายได้มั้งไม่รู้
ไอ้พินมันไปมาแล้วไอ้พินมันไปแล้วมันคุยกับเจ้าของร้านแล้ว
ไม่รู้แอนคิดเฉยๆไม่ได้รู้อะไรเข้าใจเปล่า อาจจะขายได้แต่ความคิดของแอนเฉย
แต่ว่ามันเปิดเป็นร้านอาหารมันก็น่าจะได้หรือว่ามันเป็นบางที่ปะ
ๆถ้าเป็นตึกเรียกเลกเฮข้างบนเขาจะยอมเหรอหมายถึงอย่างเงี้ย
ตอนนั้นมันโดนไฟไหม้หมดแล้วเนาะ
อืมใช่
เหรอ แต่ว่ามันจะขายก็เราดูถ้ามันเปิดได้เราก็ได้กิน
ขายยากเหรอ
ขายข้างในเตาไฟฟ้ามันทำเหมือนของเนี่ย
อืม ทำเหมือนไอ้ตาลที่สตอกโฮล์มอาจจะได้
ทำแบบนี้ไง เตาไฟฟ้าน่ะ ไม่ได้มีถ่านมีอะไรนะ
อืม
เป็นเหมือนของไอ้ เดนเนี่ย เหมือนฮอตพอตล่ะ แต่ให้สนุกก็ตามกินเหมือนเรากินมันนั่นแหละสนุกกว่า
รู้จักชวนกันกินข้าวเนาะอย่าตามอยาก
ได้กินเป็นด้วยนะ กินอาหารไทยทัก
ปลาเนี่ยถ้าไม่กล้าแกะมันก็ไม่ได้กินนะนี่พี่
เอามา
เดี๋ยวนะหนูแทะให้นะ
น้ำจิ้มเกรงใจใช่ไหมเอาน้ำจิ้มตั้งไว้เนี่ยอืม
ง่ายกว่าว่ะ ไม่งั้นมันก็จะไม่ไปไหนแล้วมันจะนอนยิ้มให้กันอยู่นี่
เอาข้าวเหนียวยัง
ไม่เอาพอแล้ว ปาดคนเดียวมาจากบ้านแล้วนั่นเนี่ย ฉันรู้ว่าฉันจะทำยังไงฉันจะเอาหัวมัน <laughs> บอใจฮ้อนๆนี่แหละโยนไฟใส่แม่ค้ารถ บอ <laughs> โมโหจักตัวมาคั่วเป็นจังได น้ำจิ้มก็อร่อยนะเว้ย
อืม
กินแบบเพลิดเพลิน
โอ้ย
พ่อใหญ่ข้างหลังไปขึ้นแน่มึงข่อยขาแตกบ่เคยเห็นบอกคนมาหัวป่า
เออก็ว่างั้นแหละเขากินเรากินมือเขาไม่เคยเห็นอะ พี่น้อยกินอะไรก็อร่อยอร่อยไปหมดเลยอ่ะ
เนาะ
อืม
นะ พูดเรื่องผัดกะเพรา
กลับบ้านแล้วก็ตีปูนอน
กัน แน่ใจเหรอ
อืม
แน่ใจแล้วว่าอิ่ม
ลูกผัวกลับมาเย็นนี้ให้มันหากินเอา ซื้อไส้กรอกไว้ให้แล้ว
จะบอกนะฮอทดอกเหรอ
อืม
ฮอทดอกไอ้นั้นอร่อยฮอทดอกเบคอนน่ะ
ไส้กรอกขนมปังให้มันกินอ่ะ
ตาซื้อมาให้อร่อยอร่อย แม่คิม เนื้อแน่นเด้งเหมือนกินกุนเชียงเลยแก
อืม
รู้จักไอ้ โรสต้า บอกฉันว่ามันมาใหม่ไม่เคยเห็น ถ้าฝรั่งมากินเขาเจ้าก็จะบอกกินหัวมันเนี่ยเนาะ ห้ามอายนะคะ อายแล้วคุณจะไม่ได้กินของแซ่บ
ในบ้านไอ้ก้า ไอ้ลูกก็ชอบแทะหัวปลา
แย่งกันนะ
พ่อก็ชอบแทะหัวปลา แล้วไอ้ก้าบอกว่า มันไม่ได้ล้างไม่ได้ล้างบอกเอาพ่อไม่กินได้
พ่อมันหลอกลูกมัน
พ่อแอนก็ชอบเด็กๆอย่าไปกินหัวอย่าไปกินตับอย่าไปกินขาไก่ก็ได้กินแต่ของอร่อยอร่อย
ปิ้งไก่ต้มไก่ให้กินแต่เนื้อ
อืม
ต้มกึ๋นไก่หัวใจไก่ตีนไก่
เออผู้ใหญ่กินหมด อย่าไปกินนะ
ขืนไก่ก็
มันจะดื้อมันจะมึน
อืม พอตอนนี้ถึงรู้
ตีนไก่ ตีนไก่ก็ไม่กินอุ้ย
มันจะเคลียร์ผัวเขาเพิ่นว่า
เออ
บ้านแอนบอกว่าเขียนหนังสือไม่สวย ไม่กินก็ไม่สวยแล้วอ่ะ
ใหญ่มากละกินวันแต่ละ2 โล
อืม
ยิ่งต้มไปเปื่อยๆนะแทะมัน แซ่บ
หืม
แซ่บ กับข้าวที่เหลือห่อกลับใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
พี่ติ๋มสั่งไปอีกเหรอ
สีสั่งอย่างเดียวป่ะ พอแล้ว
ทำไม่ทันวันนี้คนเยอะ ลูกน้องสองคนมั่ง
มันต้องเข้าใจไงถึงบอกไง ทำอาหารไทยนะ
อยากกินต้องรอนะคะ มันวุ่นวายมาก
อืม นี่อะไรถ้วยใหญ่ๆเนาะ
ต้มตำต้มยำ
อ๋อ
แม่กะให้ห่อกลับบ้าน
น่ะ
เมามันครับพี่น้อง ทั้งกินทั้งเรียกฝรั่งแนมหนาอยู่
ลืมเลยเหรอ
ลืมเลยลืมบอกกับพี่น้องเลย
เพิ่งนึกได้
เออ
ว่าเปิดคลิกไว้
<laughs> แทะดูดอย่างแซ่บเลย โอ้ยอมหลับเมื่อคืนก็ดึกแล้วนะปิดร้าน
ไปเที่ยวต่อเนี่ย เห็นลงฝากน้องอยู่
เห็นอยู่ ไปเที่ยวต่อเห็นมีไอ้น้องด้วยเนี่ย
อืม
วันนี้เปิดร้านอีกโอ้ยอมทัน
แล้วมาแต่เช้าด้วยนะถามดิ
ไม่ใช่นอนนี่เหรอ
เออ
กลัวตื่นไม่ทัน
มันชินแล้วไง
ร่างกายมันหยุดตัวแล้วนะ
แต่ก่อนนะพี่ทำร้านอาหารถ้านอน2 ชั่วโมงต่อคืน
อืม มันทำไม่ไหว
มีร้านอาหารเหนื่อยจะตายห่า
เกือบตาย
ขนาดเป็นลูกน้องยังเหนื่อยจะตาย
จริง ทุบหน้าโต๊ะเอ้ยเคาน์เตอร์มันมี
พักยกอันนี้ซิมซื้อได้พี่น้อง เดี๋ยวมาเอียดจะกินให้เบิ่งเด้อ ใจเย็น ชุดสองชุดสองคืออะไรอันนี้เรียกอะไรวะ
ยำทะเล
ยำทะเลยำทะเลรวม
หันหน้าให้แอนด้วย
โอ้ยเนาะกุลเพีย จานหรือทะเลจานหรือเรือเนี่ย
ทะเล
ยำทะเลรวม อันนี้ผัดคะน้าหมูกรอบนะจ๊ะ
หมูกินหมูอีกแล้ว
ใครชวนฉันมากิน
หมูสิ
เร็วๆเปลี่ยนจานติบข้าวปิดไปข้าวเจ้ามี จังได้เมื่อกี้ลองซื้อ
อืม
ช้อนอยู่ไหนฉันยังไม่ได้เอาช้อน
นี่ไง
ไม่ใช่มันมีแต่ส้อม
นี่ไงเอ้าแปลว่ามันอย่างน่ะ เนี่ยช้อนกลางใส่ทำไมเนี่ย
อ่ะเปิดประเดิมเมื่อกี้ส้มตำออเดิร์ฟนะจ๊ะ ตอนนี้ยำจ้ะ กินให้ฝรั่งมองไปเลย
เขางงไงว่าเราได้ตั้งหลายจานแล้วทำไมไม่ได้ถึงมาสักที
อ่ะมาทีหลังเลยคุณพี่ อยากได้ไวคุณพี่ก็มาไวๆสิคะ ครับเมนู
ที่รู้จักเขาพี่คนนี้เหรอใครอ่ะ
พี่น้อย
น้อยไหน
ของโคราชเหมือนกัน
อือหือ
ทำบ้านเดียวไอ้ปูอ่ะ ปูแม่น้ำอ่ะ
ปูหน่อย อ่าฮะ
มันจะถามไอ้ที่ปล่อยไก่พี่ยังจำแกเกือบไม่ได้เมื่อกี้ คนนึกได้อ๋อพี่น้อย
พี่น้องหมูกรอบค่ะกรอบอีหลี
หมูกินหมู
หมูกรอบผัดคะน้า หมูกรอบ
อร่อยไหมยายหน่อย ไม่เอาเลยเพราะไม่เอาข้าวป่าใช่ไหม
ผมเพิ่งถามเรื่องความเคี้ยว กินแบบนี้ฉันว่า ถึงบ้านไม่ต้องทำอะไรแล้วมันจะหลับคาโต๊ะ มันเยอะมาก จริงๆแค่นี้ก่อนนะพี่น้อง
อดอยากตายอยากมันจะไหน
หนึ่งเมนู หมูมะนาวค่ะหมูมะนาว ไหนสัมภาษณ์หน่อยสิหมู <laughs> พี่จิ๋ม ชิมเอาชิมหน่อยแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วพี่น้องดูนี่ดูจานสังหารโหดเราหน่อยสิ
สั่งอาหารโหดนะกินหมูมะนาว นี่นะ
น้ำพริกต่อไหมเนี่ยน้ำจิ้มมีอีก
อืมเอามาที่มันไม่หวานมันไม่ค่อยเผ็ด
นี่น้ำจิ้มนี่ราดอีกได้อีก โอ้ยขนาดนี้ก็แสบไส้แล้วหนู
อยากจะได้เมื่อวานนี้มันกินแอน
จัดไปอย่าให้เสีย
นี่นะ หมูมะนาวนี่นะ หมูจะกินหมูเอาหมูมาแช่มะนาวแล้วหมูก็จะกินหมูอะไรแบบ
กินเร็วๆ หมูอยากกินเหมือนกัน <laughs> นั่นคือกินอะไรนะหมูทอดอ้อหมูกรอบผัด
รุ่นนี้ต้องกิน3 ชั้น ชั้นเดียวไม่พอ
นี่ ดูนะ มากี่คน มา3 คนใช่ไหม นี่ดู <laughs> นี่ถึงยังไม่ถ้าเสือกยังไม่จบนะเนี่ยยังไม่ได้นับศพนะเนี่ย <laughs> นี่เพิ่มเริ่มต้นนะเนี่ยเริ่มต้นไปแล้วหนุน2เดี๋ยวอีก3นะจ๊ะ
แต่นะไม่ได้มากินข้าว
เพคะ กินกาแฟใช่ไหมเพคะ
อืม
นี่ขนาดกาแฟได้พี่น้องเด้อกาแฟยังท่านได้กินจักหยดอยู่
ดูยายเขากินข้าวคงงง
เขากินไม่เหมือนเราหรอก นี่ กินหมูมะนาวนี่ อืม
อร่อยไหม
อืม
ก็หิวจัดหรือเปล่าวะตอนแกสั่ง
ใคร
แอนอะ
อย่าเพิ่งโทษกันนะจ๊ะตอนนี้
ไม่มาก แอบมาที่นี่ก็สั่งอย่างนี้แหละวันนั้นมาไก่เบิ้มก็กิน3-4 จานสองคน
ที่ตอนสั่งในคิดจะหิว
ว่ามันหิวแน่เลย
ไหนว่ามันกินข้าวแล้ววะ
ใครกินข้าว
มันบอกเช้าเที่ยง
อันนี้
นะ
กับเย็น
เที่ยงกับเย็น
นะ
ก็ไม่ได้กินแหละกินกาแฟเสร็จทำนู่นทำนี่ แล้วก็เมื่อกี้ก็จะมาที่ป้าคุยกับป้าจิบป้าติ๋มเสร็จอะไข่ดาวที่เหลือน่ะซักมาหิวไง ก็เลยลองไข่ดาวมา
ไม่ได้กินอะไรเมื่อเช้าอ่ะ <coughs> กินขนมปังสองแผ่นแล้วก็กินยา
หนูได้ยินเสียงจอนต้องนั่งต้องนั่งพี่ติ๋มทำอะไร
ที่บ้านเหรอ
ตอนที่เรากลับมาจากทำงาน
ของ ล้างจานล้างช้อน
ใกล้แล้วจ้ะใกล้จะนอนแล้วจ้ะอิ่มแหงจ้ะ ตายแล้วจ้ะลาบเหนียวกุ้งเต็มท้องมาแล้วยังมากินอันนี้ได้อีกนะจ๊ะ
ไม่น่าสั่งน้ำให้
ฮะ
น้ำให้เยอะนะน้ำแข็ง
เดี๋ยวกำลังเก็บจานก็เก็บช้อน
เตรียมช้อนให้ลูกค้า
ให้น้องมันว่างก็สงสารมันคิดถึงตอนตัวเองทำงานด้วยนะ
ทำไม
อืม
น่าก็ไปเอาเองเซ่
เกรงใจ ลูกหลาขอน้ำเย็นหยดนึงนะจ๊ะเย็นเย็น มาสวีเดนบ่ต้องว่าภาษาสวีเดนว่าภาษาลาวก็ได้พี่น้อง
เล่าเท่านั้นแหละ มีหลงหมู่อยู่คนเดียวเนี่ย
เนาะมันอยู่ทั้งดอย โอ้ยอิ่ม ขอพักเบรกก่อนนะคะ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วค่ะ อิ่มมาก